สวัสดีครับคลิปนี้เป็นคลิปน้องหมาอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมเก็บได้ ระหว่างทางไปทำคลิปที่ อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เงามืดๆนะครับที่จะมีกระแสงรถตกกระทบนะครับเป็นน้องหมาที่ผมจะต้องฝังนะครับ ผมตั้งใจจะฝังไว้ทุกตัวเลยนะครับที่มองเห็นครับแต่อันนี้มันก็ประมาณสัก2 ทุ่มช่วงนี้ไม่มีไฟถนนนะครับนี่นะครับเราจะเห็น เอาตะคุ่มตะคุ่มนะครับ ก็ ตั้งใจจะฝังหมาให้น้องหมาให้ทุกตัวเลยนะครับ แต่ก็ต้องทำละเขาทำเท่าที่ทำได้นะครับ ขอบคุณพี่แขกอรชุนนะครับที่แต่งเพลงให้นะครับ นะครับเราก็จะเห็น มันเหมือนมีหมามาเรียกให้จอดฝังนะครับ แล้วผมก็สัญญากับตัวเองแล้วก็สัญญาว่าจะเก็บหมาทุกตัวนะครับ ช่วงนี้มีเรื่องเข้ามา ในชีวิตพอสมควรนะครับ ชีวิตคนก็เป็นอย่างนี้นะครับอย่าคิดมาก ไอ้คำว่าเลี้ยงไม่เชื่องนะมีอยู่จริงนะครับ คำว่าชาวนากับงูเห่านั้นมีอยู่จริงนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะเป็นงูเห่าใครจะเป็นชาวนานะครับ หรือเลี้ยงไม่เชื่องนี่ก็เหมือนกันนะครับ สัตว์สองตัวนี้ก็มาพร้อมๆกันนะครับ ผมไม่อยากโกรธใครสักคนเลยนะครับในประเทศนี้นะครับ ผมพยายามที่จะทำความดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ช่วงนี้เดินทางไปส่วนใหญ่ผมจะเดินทางไปทำคลิปคนเดียวนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องเอาหมามาก่อนนะครับเพราะว่า จะได้กักนอนตัวกัน
ไม่ใช่บัญชา ของผู้ใด น้อยก็ยิ่งใหญ่ ใจ ลา ฟังมา ไม่ใช่บัญชาของพระเจ้าองค์ใด เล็กน้อยอาจไม่ยิ่งใหญ่ น้ำใจให้ ไม่มีข้าวตอกดอกไม้ ที่วางไว้เพื่อสักการะบูชา หลวง ที่ฉัน มา น้อมกายาส่งดวงวิญญาณ ให้เจ้านั้น หลับฝันดี ทุกคืนเบื้องบาทที่ ยังมีชีวิต มากมาย เห็นความเป็นตาย หลากหลายเรื่องราวให้กลางตา มอง ทางหน้า ตามวันเวลาที่หมุนเวียนเปลี่ยนผ่าน ใต้อาทิตย์ใต้แสงเงาจันทร์ บางเช้ารานบางฝันเดียวดาย คนฟังมา ไม่ใช่มัน ได้ เล็กน้อย ใจ น้ำใจ
ได้ไหมครับ
การา ฟังมา ไม่ใช่บัญชาของพระเจ้าองค์ใด เล็กน้อยหากไม่ยิ่งใหญ่ น้ำใจให้เพื่อนร่วมโลกา ไม่มีข้าวตอกดอกไม้ ที่วางไว้เพื่อสักการะบูชา หลุมศพที่ฉันขุดฝังมา น้องกายาส่งดวงวิญญาณให้ฟังดี ฟังมา ไม่ใช่บัญชาของผู้ใด เด็กน้อยคอยอยู่ใน ฟังมา บัญชาของพระเจ้าองค์ใด เด็กน้อยไม่ยิ่งใหญ่
ตัวนี้ถือว่าอืดเต็มที่นะครับ หลายคนให้ผมแผ่เมตตาให้นะครับ ความเหนื่อยทำให้แผ่เมตตา ไม่ทันนะครับ เหนื่อย นี่ตัวนี้นะครับ ผมพยายามที่จะเอาดินเอาอะไรกลบให้หมดเลยนะครับ คือมีความเชื่อว่า ถ้าร่างจมดินหมาก็จะไปที่อื่นนะครับ นี่ครับช่วงนี้ไม่มีไฟมืดอย่างนี้เลยนะครับ หลายคนที่เป็นห่วงเรื่อง รถลานะครับ ผมรักตัวเองเหมือนพวกคุณนั่นแหละครับ นี่นะครับช่วงนี้ก่อนเข้าจังหวัดพิจิตรนะครับ วันนี้น่าจะถึงกรุงเทพสักประมาณ เกือบเที่ยงคืนนะครับ ไม่ขับรถเร็วนะครับ นี่นะครับช่วงนี้ผมมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งนะครับ ก็ ใช้ทุกวิถีทางนะครับรวมทั้งขอบารมีดวงวิญญาณหมานะครับ ให้ไปบอกคนที่มีปัญหาผมด้วยว่า ผมไม่ใช่คนเลวอย่างที่คุณคิด นะครับ เป็นข่าวหรือไม่เป็นข่าวหรือเป็นอะไรนะครับ มันวิถีทางของคนนะครับ ต้องคดีความหรืออะไรนะครับเป็นวิถีทางของคนทั้งนั้นนะครับ คนต้องคดีความคนติดคุก คนเจอหมายจับนะครับไม่ใช่คนเลวเสมอไปนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับ